ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง นี้มีโอกาสมาที่อำเภอนาดูนครับจังหวัดมหาสารคามมางานกับสักการะองค์พระบรมธาตุนาดูนนะครับวันนี้ข้างในบรรยากาศเป็นยังไงครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปชมกันเลยครับ ครับนี่ก็คือนะครับองค์พระธาตุนาดูนนะครับอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับตอนนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับมาร่วมทำบุญ หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายครับ สายบุญสายศรัทธา เป็นงานสักการะองค์พระธาตุนาดูนประจำปี 2567 ครับ เป็นประเพณี 9 วัน 9 คืนทุกปีครับเป็นงานยิ่งใหญ่ ของจังหวัดมหาสารคามท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดยังไม่เคยมาเข้ามาชมคลิปนี้ กับสักการะได้ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาทิจมัสสมิงจะอาทิจคุณังอาทิจธรรมิกังอาทิจมัสสมิงจะสังฆนังสัพพโรคาพยังภวันมิยะจะยังภวันตุเต
จุดนี้จะเป็นจุดทำบุญนะครับ บูชาธูปเทียนดอกไม้ครับท่านใดที่มาพื้นที่อำเภอนาดูนครับก็เรียนเชิญครับ มาถึงด้านหน้านะครับ ก็ทำบุญ บูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับก่อนที่จะไปกราบไหว้ บูชาองค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่บรรจุในองค์พระธาตุนาดูนครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับ งานพระธาตุนาดูนจะจัดช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับทุกปี9วัน9คืน ครับตรงพื้นที่ทางเข้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของที่ระลึกหรือว่าของศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นกรอบรูปองค์พระธาตุนาดูน กรอบรูปพระนะครับในส่วนของพระพิมพ์ต่างๆนะครับของ อำเภอนาดูนเป็นพระพิมพ์จำลองครับให้เช่า บูชาวัตถุมงคล ครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมบรรยากาศนะครับ พี่น้องที่มาร่วมทำบุญนะครับ งานพระบรมธาตุนาดูนวันนี้ ท่านใดที่เคยมาแล้วก็เป็นบรรยากาศนะครับทำบุญทุกปีครับ
กลับขึ้นไปหลายกว่าเก่า ให้มีแต่เงินทองให้เกิดบารมียางบารมีค่ะ ยังเข้ามาเลยค่ะให้มีแต่เงินทองลังเข่า
ด้านข้างก็จะเป็นพื้นที่
มีแต่เงินคำลังเข่า
ร่วมทำบุญ
แสงดังจม
มีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชาทำบุญ
คนเอินว่า มหาเศรษฐีเด้อแม่เด้อ ให้เจ้าท่านมาแล้วให้มีอายุยืนยาวมันพันภาษาให้ลอยลวง ให้เจ้าทวงเอาไว้
ครับนี่คือบรรยากาศของ
ทรัพย์นั้นให้เหลือหลายเด้อแม่เด้อ
พี่น้องที่มาทำบุญครับ
แลกเงินแลกเงิน สำหรับท่านใดที่มีศรัทธาอยากจะร่วมบุญร่วมกุศล